只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 228 มุกน้อยใหญ่ร่วงตกจานหยก 2 ตั้งแต่ปลายรัชสมัยหย่งหุย ที่ทำการน้อยใหญ่ของสามสำนักหกกลม แทบจะเหมือนธงขนศึกบนกำแพงเมืองมากพลิกผัน คนเฒ่าคนแก่อย่างจางจี้ลู่สมุหราชเลขาธิการ กู้เจี้ยนถังเสนาบดีกลาโหม และปราชญ์เฒ่าสกุลทรง หากไม่ได้เสียชีวิตก็หลุดจากส่วนกลางของนครหลวงแห่งหลีหยาง ส่วนกลุ่มคนที่นำโดยฉีหยางหลงราชเลขาสำนักพระราชวัง ต่างขึ้นครองตำแหน่งสูงในราชสำนัก มีเฉินว่างที่ปรึกษาราชสารฝ่ายซ้ายของสำนักตรวจการ มีบัณฑิตอย่างหลี่จีฟู เกาถิงซู และอูฉงเซียน ยังมีถังเถี่ยสวงและซีกงจากท้องถิ่นเข้ามารับตำแหน่งรองเสนาบดี ขุนนางตำแหน่งพลับพลาก็เปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ ตำแหน่งของขุนนางสมัยยงฮุยกลุ่มใหญ่ รวมถึงเจ้าโย่หลิงและอินเม่าชนต่างสลับผลัดเปลี่ยน หยวนกัว หานหลิน และหวังสงกุ้ยก็ออกไปต่างถิ่นทั้งหมด กลายเป็นขุนนางใหญ่ชายแดน ในบรรดานี้ มีเพียงหวนสู้ผู้เฒ่าเรียบง่ายยังคงครองตำแหน่งในสำนักตรวจการอย่างมั่นคง ตอนนี้มีข่าวว่าสุขภาพของหวนสู้ไม่ใคร่ดี คิดจะมอบตำแหน่งให้เจ้าโย่หลิงผู้ช่วยราชเลขาสำนักพระราชวัง หรือไม่ก็อินเม่าชุนเสนาบดีกรมปกครอง สำหรับขุนนางบุญบูเมืองไทอันที่ผ่านโลกมามาก ขอเพียงยังไม่มีพระราชโองการ หวนสู้ผู้เฒ่าเรียบง่าย ก็ยังคงเป็นบุคคลชั้นนำที่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ของราชสำนัก กล่าวง่ายๆก็คือ ต่อให้หวนสู้ขอลาออกจากตำแหน่ง แต่ในฐานะบุคคลสำคัญที่เป็นผู้นำของแวดวงวรรณกรรม และมีคุณงามความชอบของราชวงศ์หลีหยาง เรื่องการบริหารบ้านเมืองยังคงต้องขอคำปรึกษาจากหวนสู้ ซึ่งฮ่องเต้ทรงยกย่องว่าเป็นสมบัติสำคัญของแผ่นดิน ปีนี้ก่อนเข้าฤดูสารท ฮ่องเต้ทรงให้กรมวังจัดทำแท่นฝนหมึก สลักคำว่าเครื่องราชกกุธภัณฑ์ราชศกเสียงฝูจำนวน40กว่าชิ้นขึ้น เพื่อพระราชทานแด่ขุนนางสำคัญ นับเป็นสมบัติล้ำค่าของผู้ได้รับพระราชทาน มีหวนสู้เพียงผู้เดียวที่ได้รับพระราชทานถึง3ชิ้น ฉีหยางหลง เหยียนเจียซี และเฉินว่างต่างได้คนละ2ชิ้น ไม่เพียงได้รับเกียรติเท่านี้ หวนสู้ยังได้รับพระราชทานโสมแก่บรรณาการ และสุราอายุวัฒนะอีกหนึ่งไห เมื่อเป็นเช่นนี้ คำซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์ว่าหวนสู้ใช่จะผ่านพ้นปีที่2แห่งราชศกเสียงฝูพลันสลายหายวับไป กระท่อมจางกระท่อมกู้ยังคงเป็นเรื่องในอดีตต่อไป พร้อมๆกับการผงาดขึ้นใหม่ของสำนักพระราชวังและสำนักตรวจการ การย้ายที่ทำการของสำนักราชบัณฑิต และการก่อตั้งหกหอหลวง ทำให้บริเวณที่เรียกว่าโอ่งของสกุลเจ้าไม่คึกคักรุ่งเรืองเหมือนในอดีต วันปักลี่ชิว ฮ่องเต้ทรงจัดเลี้ยงขุนนางในอุทยานจินชิว ซึ่งกว้างขวางที่สุดและงดงามที่สุด ทรงกำหนดต้อนรับฤดูสารทในรูปแบบใหม่ ก่อนงานเลี้ยงพระราชทานจะเริ่มขึ้น ทรงสั่งให้ซ่องถังลู่ขันทีหัวหน้ากองงานพิธีการยกต้นอูถงที่ปลูกในกระถางออกมา เมื่อถึงเวลาให้เฉินว่างรับหน้าที่ร้องเสียงสูงว่าฤดูสารทมาถึงแล้ว จากนั้นทรงเด็ดใบอูถง เป็นไหนว่าผู้ปกครองแผ่นดินทำหน้าที่แทนมวลประชา รายงานต่อสวรรค์ว่าถึงฤดูสารทแล้ว เฉินว่างซึ่งกลายเป็นขุนนางประกาศต้อนรับฤดูสารทคนแรกแห่งราชวงศ์หลีหยาง จึงโดดเด่นสะดุดตามากที่สุด เหยียนตงอูฮองเฮาประทับยืนข้างน้องชาย พอทอดพระเนตรเห็นภาพเหตุการณ์นี้ก็ตรัสกับเหยียนฉือจีว่า เจ้าต้องแย่งเป็นคนประกาศฤดูสารทปีหน้าให้ได้ เหยียนฉือจีเวียนหัว ท่านพี่ เรื่องแบบนี้มีอันใดน่าแย่งเล่า อีกอย่างข้าก็แย่งมาไม่ได้ มีเฉินเศร้าเป่าเป็นตัวอย่างก่อนหน้า ปีหน้าก็คงมีจิ้นหลันถิงรองเสนาบดีกรมพิธีการ หรือไม่ก็บัณฑิตจากสำนักราชบัณฑิตรับหน้าที่นี้ ไม่อย่างนั้นซ่งเคอหลี่หรือฟ่านฉางโฮ่ยังชอบด้วยเหตุผลมากกว่าข้า เหยียนตงอูตรัสกับน้องชายว่า พี่เขยเจ้าจะให้เจ้าไปแย่งชิงสักหน่อย แต่เขาไม่พูดกับเจ้าอย่างชัดแจ้ง หากเจ้ามีใจแสวงหาความก้าวหน้า เขาย่อมยินดียิ่ง เหยียนฉือจีเอ่ยอย่างจนแก่ใจ ก็ได้ เช่นนั้นข้าจะพยายามสุดกำลังก็แล้วกัน เหยียนตงอู่ทรงปลายตามองเหยียนเจียซีมหาบัณฑิตพลับพลาต้งหยวนผู้เป็นบิดาที่กำลังสนทนากับเวินโสซินมหาบัณฑิตตำหนักอู่อิง ก่อนตรัสด้วยน้ำเสียงมั่นพระทัย ท่านพ่อเราช่วยเจ้าปูทางแล้ว หกมหาบัณฑิตตำหนักพลับพลารวมกับจากหกหอหลวงที่ตั้งขึ้นใหม่ ทั้ง12คนนี้ต่อไปจะเป็นขุนนางสูงศักดิ์ชั้นหนึ่งของราชสำนักเรา ตอนนี้เจ้ายังหนุ่มประสบการณ์ยังไม่พอ ไม่คาดหวังว่าสกุลเหยียนจะมีมหาบัณฑิตตำหนักพลับพลาถึง2คน แต่อีก10ปี20ปี ตำแหน่งในหกหอหลวงย่อมไม่ใช่เรื่องยาก ยิ่งกว่านั้น ตำแหน่งมหาบัณฑิตตำหนักพลับพลาก็เหมือนตำแหน่งตั้งจู้กัว ไม่ได้ถูกลิบเพราะลาออกจากราชสำนัก อีกไม่กี่ปีท่านพ่อจะเลื่อนจากมหาบัณฑิตพลับพลาเป็นมหาบัณฑิตตำหนัก ท่านพ่อเป็นหน้าเป็นตาเจ้าเป็นเนื้อใน สองพ่อลูกช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างน้อยรับประกันว่า3รุ่นของสกุลเหยียนไร้กังวลไป100 ปี เหยียนชือจีเอ่ยอย่างหวาดหวาด ท่านพี่พวกเราอย่างไรเสียก็เป็นพยาธิชั้นนอก ไม่ต้องเลี่ยงคำคอรหาหรอกหรือ เหยียนตงอูทรงหันพระพักไป ตัดบทน้องชาย แม้นึกโมโหแต่พยายามอดกลั้น เจ้ามองไม่เห็นคลื่นใต้น้ำในราชสำนักจริงๆหรือ กระทั่งน้องชายภรรยาอย่างเจ้ายังไม่ช่วยพี่เขย หรือจะให้พึ่งพาขุนนางบุญที่ยิ่งรู้จักดำรงตนเป็นขุนนางมากขึ้นทุกทีพวกนั้น เหยียนฉือจีคิดเอ่ยคำแต่ชะงักไป ในที่สุดก็ก้มหน้ายอมรับผิด เจ้าจ้วนฮ่องเต้ดำเนินมาประทับข้างกายสองพี่น้องคู่นี้ ทอดพระเนตรท่าทางงอๆของเหยียนฉือจี ก็แย้มสวนตัดว่า ว่าอย่างไรน้องชายภรรยา ถูกพี่สาวเจ้าอบรมอีกแล้วหรือ มหาบัณฑิตเหยียนเห็นเราทีไร เป็นต้องเอ่ยถึงเจ้าอย่างภูมิใจ แต่พี่สาวเจ้ากลับดีนัก เห็นทีไรเป็นอบรมเจ้าทุกที ทำเอาเราอยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้เจ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ในเมื่อพี่สาวเจ้าไม่เมตตา แต่เราเมตตาเจ้ายิ่ง ต่อไปเจ้าถูกพี่สาวรังแก มาระบายกับเราได้ พวกเราดื่มสุราคลายกัดกุ้มกัน เหยียนตงอูตรัสถามด้วยรอยยิ้ม ไม่ทราบฝ่าบาทมีเรื่องกลัดกลุ้มใดให้ต้องคลายหรือ ถูกจับผิดแล้วฮ่องเต้ทรงจนด้วยคำพูด เหยียนชือจีทำหน้าลิงโลดทันที เจ้าจ้วนทรงชี้พระดัชนีใส่หน้าน้องชายภรรยาที่ยินดีในทุกข์ของผู้อื่น ลืมบุญคุณ เราช่วยเจ้าจนไฟเผาตนเองแล้ว หากเป็นคนนางทั่วไป ได้ยินฮ่องเต้ตรัสว่าลืมบุญคุณ คงอกสั่นขวัญผวาแล้ว แต่เหยียนชือจีไม่สะทกสะท้าน ยิ้มเล็กน้อยยังขออภัย เจ้าจ้วนทรงแซงแค่นเสียงเฮอ แต่ภายในพระทัยกลับรู้สึกผ่อนคลาย หากไม่ใช่คนในครอบครัวเดียวกัน ย่อมไม่แสดงท่าทีเป็นกันเองแบบนี้ เหยียนตงอูตัดเสียงเบา ฝ่าบาท เรื่องคัดเลือกนางในไม่อาจยืดเวลาออกไปอีกแล้ว เจ้าจ้วนทรงพระสวน จากนั้นทรงหาข้ออ้างว่าจะไปพบใต้เท้าราชเลขาสำนักพระราชวัง เพื่อปรึกษาหารือข้อราชการ หลังงานเลี้ยง ฝ่าบาททรงให้เหล่าขุนนางเที่ยวชมอุทยานกันเอง ขุนนางบนบูจึงจับกันเป็นกลมๆ ฉีหยางหลงและหวนสู้เดินเคียงบ่าเคียงไหล่กันอย่างเชื่องช้า แต่ฝีเท้ายาว จึงทิ้งห่างจากขุนนางกลุ่มใหญ่ด้านหลัง ทั้งสองตัดตรงมาถึงเขาจำลองชุนเสินซึ่งก่อจากหินของทะเลสาบชุนเสิน หวนสู้ไม่ได้ปีนขึ้นเขาจำลอง แต่มองไปยังสถานที่ซึ่งห่างไกลจากเขาชุนเสินไปหลายสิบก้าว มองเขาเตี้ยๆแห่งหนึ่ง ซึ่งเล่าขานว่ายามเมฆหมอกจะปรากฏควันลอยวนเป็นเกลียว ยามคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนจะได้ยินเสียงพิรุณ ยามลมกระโชกจะได้ยินเสียงแตรหอยสัง ฉีหยางหลงราชเลขาสำนักพระราชวัง เห็นว่าหวนสู้ไม่คิดปีนเขา จึงยิ้มพลางยืนอยู่กับที่เป็นเพื่อน บัดนี้บรรยากาศในราชสำนักหลีหยางแสนผ่อนคลาย สมัยกระท่อมจางกระท่อมกู้ประจันหน้ากัน มีจางจี้ลู่และกู้เจี้ยนถังประจำการ ขุนนางบนบูต่างหวาดหวั่นขวัญผวา กลัวว่าจะกระทำผิด บัดนี้เปลี่ยนมาเป็นฉีหยางหลงและหวนสู้ที่มีอารมณ์ดียิ่ง ทุกคนจึงผ่อนคลายอย่างมาก หวนสู้เอ่ยเสียงเบาว่า รุ่นหนุ่มต้องทำใจให้ง่วนกับงาน เมื่อมีงานมาก ย่อมสยบความสะเพร่าวู่วาม คนแก่ต้องทำใจให้ว่าง เมื่อว่างลงถึงเสวยสุขในเวลาที่เหลือ ฉียังหลงสายหน้าแล้วกล่าวว่า ตอนนี้ในราชสำนักไม่ว่าผู้ใดก็ว่างได้ แต่ผู้เฒ่าเรียบง่ายว่างไม่ได้ กวางหลิงเต้า เป่ยเหลียงเต้า สองเหลียว ไม่สงบสักที ราชสำนักต้องการผู้เฒ่าเรียบง่ายให้ช่วยตัดสินใจ หลายครั้งมีหลายเรื่อง ถึงต่อให้ผู้เฒ่าเรียบง่ายไม่เอ่ยปาก แต่นั่งสับประงกอยู่ตรงนั้น จิตใจของคนในราชสำนักก็ไม่หวาวน ในบ้านมีหนึ่งคนชราดั่งสมบัติล้ำค่า ก็หมายถึงผู้เฒ่าเรียบง่าย หวนสู้มองเขาลูกเล็กนั้นต่อไป จากนั้นหันมายิ้มแล้วเอ่ยว่า ว่ากันตามลำดับศักดิ์ ใต้เท้าราชเลขาก็เป็นรุ่นเดียวกับอาจารย์ผู้มีพระคุณของข้า ชียังหลงยกมือขึ้นปราม ไม่ต้องมาไม้นี้ ข้ากับอาจารย์เจ้าขึ้นชื่อว่าไม่ถูกกัน โต้แย้งกันเรื่องสำนักนิติธรรมและสำนักหรู ข้าและเขาไม่อาจตกลงกันได้ในชีวิตนี้ หลังจากข้าเข้านครหลวงมาแล้ว ผู้เฒ่าเรียบง่ายไม่ได้ทำให้สถาบันการศึกษาสูงสุดและสำนักพระราชวังเดือดร้อน ข้าก็โชคดียิ่งแล้ว หวนสู้ไม่เรียกขานว่าใต้เท้าราชเลขาอีก เอ่ยเสียงจริงใจว่า ฉีเซียนเซิงแม้เห็นต่างทางการเมืองกับอาจารย์ข้า แต่ตอนนั้นอาจารย์ข้าเลื่อมใสที่ท่านทุ่มเทต่อการศึกษาอย่างยิ่ง ฉีหยางหลงยิ้มยิ้ม ผู้เฒ่าเรียบง่ายเอ่ยผู้เฒ่าเรียบง่าย คนแก่สองคนมายกยอชมกันเองตรงนี้ ปัญหาคือไม่มีคนรอบข้างได้ยิน จะกลายเป็นการสนทนาดีแพทย์สะพัดได้อย่างไร จะทิ้งชื่อในประวัติศาสตร์ได้อย่างไรเล่า กล่าวถึงตรงนี้ ฉีหยางหลงพลันเอ่ยติดประชดเล็กน้อย นึกถึงตอนยังเยาว์ได้อ่านพงศาวดาร อ่านเรื่องราวของใครบางคน ให้รู้สึกว่าเลือดลมฮึกเหิมพลุ่งพล่านหรือรู้สึกประทับใจ ต่อมาลองขบคิดนึกย้อนไป ถึงรู้ว่าแสร้งทำเพื่อให้ได้มาเพื่อชื่อเสียงเกียรติยศ เจตนาไม่บริสุทธิ์ หวนสู้หัวร่อเสียงกังวาน เซียนเซิงมีดุลยพินิจดี ตอนข้ายังหนุ่มก็รู้สึกแบบนี้ ฉีหยางหลงเอ่ยขึ้นกระทันหันว่า คนเขียนตำราในอดีตกลายเป็นคนพลิกตำราในกาลต่อมา หวนสู้ถอนหายใจไปด้วย จู่ๆก็ถามว่า เซียนเซิงเคยพบสีเฟิ่งเหนียนใช่หรือไม่ ฉีหยางหลงพยักหน้า เป่ยเหลียงอ๋องผู้นั้นเคยไปสถานศึกษาสร้างอิน น่าเสียดายไม่เคยพบหน้า หวนสู้หัวร่อฮือฮือ อาจารย์ข้าเคยปะทะคารมกับเป่ยเหลียงอ๋องคนก่อนหลายครั้ง ข้าในฐานะลูกศิษย์ เคยพบหน้าเขาไม่ถึง2 ครั้ง แต่รสชาตินั้นไม่อาจบรรยายให้คนนอกฟังได้ ฉีหยางหลงเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ มีอันใดน่าอวด หวนสู้เบิกบานใจ หัวเราะอย่างแรง ไม่ปิดบังว่าคิดยั่วเหยา ถามฉีหยางหลงอีกว่า ฉีเซียนเซิง ท่านรู้หรือไม่ว่า ตั้งแต่เข้านครหลวงมา มีสองเรื่องที่ข้าชอบทำที่สุด ฉียังหลงตอบว่า ยินดีฟังรายละเอียด หวนสู้รีตา ยกแขนซ้ายขึ้นสะบัดชายแขนเสื้อ จากนั้นยื่นมือขวาออก นิ้วชี้ประกบนิ้วกลางทำท่าเคาะกลางอากาศเบาๆ มองขุนนางไปมาในการประชุมท้องพระโรงเช้าทุกวัน ได้ยินเสียงป้ายหยกกระทบดังกุ้งกิ่งไพเราะสนอโสต มองกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ ฟังกี่ครั้งก็ไม่เอียน ฉีหยางหลงยิ้มพลางเอ่ยว่า เมื่อก่อนไม่รู้สึก ต่อไปข้าจะลองสังเกต หวนสู้เงยหน้าขึ้น ไม่มองเขาชุนเสิน แต่มองท้องฟ้าที่อยู่สูงกว่านั้น ผืนปฐพีเป็นจานหยกขนาดใหญ่ มุกน้อยใหญ่ร่วงตกในจาน เสียงกลูกลาว ต่างแตกสลาย ตายหมดแล้ว ฉีหยางหลงหลับตา เอียงหน้าเล็กน้อยเหมือนกำลังฟัง เอ่ยพึมพำว่า นั่นสิ มุกแวววาวที่สุดของตะวันตกเฉียงเหนือ ในที่สุดก็จะแตกสลายแล้ว เจ้าข้าสองคนอีกทั้งขุนนางข้างหลัง ล้วนเป็นต้นตอหายนะ หวนสู้ยิ้มแล้วเอ่ยว่า พวกเราเป็นคนมีการศึกษาที่ละอายต่อตำรา ฉีหยางหลงยังคงหลับตา หัวเราะเสียงเบาแล้วเอ่ยว่า ที่แท้ คนมีการศึกษาที่แท้จริงไม่อ่านตำรา